ค่ะร้านคุณลุนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อมือสองเข้าใหม่นะคะ มีทุกแนวเลยหลักพันนะคะ นี่ค่ะล้อเวลสวยๆเลยค่ะนะคะล้อเมกาออฟโรดมี1ชุดนะคะ นี่เลยค่ะแม็กขอบ18ก้านวายค่ะแม็กดอกไม้สีแดงนะคะ ยางปี22สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็มีด้านหลังอีกนะคะแม็กใบพัดนี่เลยค่ะนะคะแม็กใบพัดค่ะสวยๆเลยยางปี 22 แม็กเวลยางปี 24 นะคะก้านยกค่ะนะคะอันนี้ 5,900 เลยนะคะ นี่นะคะ CE 28 นะคะ นี่เลยค่ะล้ออาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าล้อเพิ่งมานะคะ พอดีเพิ่งเช็ดนะคะ นี่เลย มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลย ชุดนี้แม็ก CE 28 ค่ะ นี่เลย เอาล้อเดิมมาเทิร์นสภาพไหนก็ได้นะคะ 3,900 เท่านั้นเลยค่ะล้อ CE สวยๆเลยนะคะ ยางเป็นตีแถมไปนะคะ ยางปี 21 ค่ะ ยาง 245 45 18 คู่หลัง 275 40 18 ค่ะ ล้อ CE สีเดิมสวยกิ๊บแบบนี้เลย เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้นะคะ มาเทิร์นนะคะ 3,900 บาท ล้อเทิร์นจะแตกจะเน่าหรือว่าล้อเดิมโรงงานนะคะ เอามาเทิร์นได้ขอให้เป็นล้อแม็กนะคะ นี่เลย จบแค่ 3,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ ไม่เทิร์นนะคะอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะมาจัดโปรให้นะคะ ไม่เทิร์นอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ เดี๋ยวเอาราคาเทิร์นไปก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็ก SSR แม็ก SSR กว้าง 8.54 วงค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางปี 21 ค่ะ ยางเป็น 2 2 2 5 40 18 ค่ะ รถตู้ใส่ได้กระบะใส่ได้ใส่แล้วไม่ล้นเลยนะคะ ชุดนี้เทิร์นล้อเดิมจบอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นล้อเดิมสภาพไหนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีแม็กแต่งมาเทิร์นนะคะราคาจะลดลงอีกนะคะ นี่เลยจบ 6,900 บาทค่ะนะคะ ไม่เทิร์นอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ ไม่เทิร์นอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเอาราคาเทิร์นให้ก่อนนะคะ เทิร์นแบบราคางบประหยัดนะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV ชุดนี้ค่ะ นี่เลยก้านยก SUV ค่ะ ยางบิกโตนปี 22 เลยนะคะ ใช้ยาวๆ ยาง 265 60 18 ค่ะ ยางปี 22 นะคะ นี่เลย ดอกยางยังดีอยู่นะคะ เอาไปเทิร์นล้อเดิมสภาพไหนก็ได้จบอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะนะคะ จบอยู่ที่ 3,900 บาทเท่านั้นเลย ก้านยกนะคะ ถ้าไม่เทิร์นอยู่ที่ 5,900 นะคะ ชุดนี้ไม่เทิร์นอยู่ที่ 5,900 เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ไม่ได้เอาผ้าเช็ดนะคะ พอดีเพิ่งเช็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดก่อน มาแบบไหนขายแบบนั้นเลยนะคะ นี่ อันนี้ Max CE 28 ค่ะ ยาง 55 55 18 นะคะ เดี๋ยวเอาราคาเทิร์นเบาๆให้ก่อน ยางปี 20 นะคะ ยางเซ็ตเลย CE 28 ล้อสวยๆค่ะ สีเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมๆสวยๆแบบนี้เลย เทิร์นล้อเดิมจบอยู่ที่ 3,900 บาทเหมือนกันค่ะ ล้อเดิมสภาพไหนก็ได้นะคะ เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้ามีล้อแต่งอยากจะเทิร์นเปลี่ยนลายถูกลงอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อเดิมล้อเน่าเอามาเทิร์นจบอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ นี่เลย 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่เทิร์นนะคะ อยู่ที่ 6,900 นะคะ ไม่เทิร์นอยู่ที่ 6,900 ค่ะนะคะ นี่เลย พามาราคาเทิร์นราคาเบาๆให้นะคะ อันนี้จะเป็นราคาเทิร์นให้ก่อนนะคะ ราคาเทิร์นเบาๆนะคะ ต่อไปนะคะจะมาแจ้งราคาเต็มนะคะ ต่อไปจะแจ้งราคาเต็มค่ะ อย่าเพิ่งงงนะคะ เดี๋ยวลองทำแบบเทิร์นถูกๆจัดให้ลูกค้าก่อนนะคะ เทิร์น 3,900 นะคะ มาจัดให้ลูกค้าเลยเทิร์น 3,900 8.5 เทิร์น 6,900 ต่อไปนะคะจะเป็นราคาเต็มนะคะ จะเป็นราคาเต็มไม่ใช่ราคาเทิร์นนะคะ ถ้าลูกค้าเทิร์นราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นราคาเต็มนะคะ นี่เลย นะคะ นี่เดี๋ยวเอาเทิร์นถูกๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวราคาเต็มจะจัดให้อีกคลิปหนึ่งนะคะแม่ค้ากำลังสับสนกับตัวเองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาราคาเต็มให้อีก คลิปหนึ่งเดี๋ยวจะได้ไม่งงนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0968811156 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ แอดด้วยเบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ 0968811156 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็มีปลายทางค่ะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ